สวัสดีครับพี่น้อง A and N Channel ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับเครื่องหนีบอิฐนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นนวัตกรรมนะครับในการขนอิฐลงอิฐนะครับที่ อ่า เขาเจ้าได้คิดค้นขึ้นมาเนาะ ตัวนี้นะครับ อ่า ได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับนำ อ่า พี่เพิ่นนะครับ เปิดร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นพี่สาวของแฟนนะครับ อ่า พี่เขยแล้วก็พี่สาวของแฟนผมนะครับ เพิ่นได้เปิดร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เพิ่นก็ได้ไปซื้อนะครับ ตัวหนีบอิฐนี้มานะครับ ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนี่ไปรับเองนะครับ อยู่ทางโคราชพู้นเนาะครับเนาะ อ่า อิฐตัว อ่า เครื่องตัวนี้นะครับ สามารถหนีบได้นะครับ เทื่อหนึ่งเนี่ย เทื่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง อ่า ดำเนินการหนีบอยู่นะครับ นี่ครับ อ่า ตัวยกเนี่ยก็จะเป็นเครนครับ อุปกรณ์นะครับ เราก็ เราก็ต้องมีเครนนะครับเนาะ อ่า คันบ่มีเครนก็อาจจะลำบากอยู่ครับ เพราะว่าเขาก็หนักอยู่เนาะนะครับ หนีบแต่ละเทื่อนี่ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนครับพี่น้อง หนีบได้เทื่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อน มันก็สิมีอันใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่นบอกว่ามันเป็นตัวน้อยนะครับ บ่แม่นตัวใหญ่นะครับ ก็ รถเครน อ่า รุ่นนี้เพิ่นก็หัวก็ไปถอยมานะครับ ถอยป้ายแดงมาเลยนะครับ เพื่อที่จะ มาลงเสานะครับ มาเฮ็ดอิหยังต่างต่างนะครับ เกี่ยวกับ อ่า วัสดุก่อสร้างของเพิ่นนี่แหละครับ ก็กิจการเพิ่นก็รุ่งเรืองนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ด อ่า กิจการวัสดุก่อสร้างตรงนี้นะครับ เพิ่นเลยก็ขยับขยายนะครับ ไปซื้อเครนมา ไปซื้อเครื่องหนีบอิฐมานะครับ จากเมื่อก่อนนี่ก็ใช้แรงคนครับ ขนนะครับ ขนทีละ สามสี่ก้อนแล้วแต่แรงนะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ขนถ่ายไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ แต่ละก้อนแต่ละก้อนกว่าสิเรียงกันแล้วนะครับ มาทีนี้ได้เครื่องหนีบอิฐตัวนี้มาเนี่ยก็ถือว่าเพิ่นก็บอกว่ามันสะดวกสบายขึ้นนะครับ ในการ อ่า ขนถ่ายย้ายไปต่างต่างนะครับ ไปลงให้ลูกค้าก็ คราวเดียวนะครับ ใช้เวลาในการเฮ็ดเนี่ยก็บ่เกินห้านาทีนะครับ แต่ละรอบ รอบหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนครับพี่น้อง ผมลองจับเวลาเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ควบคุมนะครับ โดยเครนนะครับ เครนยกนะครับ ยกลง ยกขึ้น ยกลงนะครับ พอตา อ่า แล้วแล้วนะครับ เพิ่นก็ จัดที่ได้แล้ว เพิ่นก็ค่อยปลงครับ ค่อยค่อยปลงลงนะครับ แบบนี้เนาะ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดนะครับ ทยอย อ่า บ่ได้รวด อ่า บ่ได้แบบว่าฟ้าวนะครับ ห่าลางเทื่อเนี่ย ค่ามันหลุดมันหยังจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ใจเย็นเย็นครับ เฮ็ดแบบใจเย็นเย็นเนาะ ในการที่จะเอา ขึ้นเอาลงนะครับ เห็นบ่ครับ อือ กำลังวางได้ที่แล้วเพิ่นกำลังสิงะออกนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ค่อยๆถอดนะครับ อีก ถอดบ่ขึ้นก็เอ๊ะมันก็เบิ่งว่าติดหยังหรือเปล่าครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดนะครับ เพราะว่าอิฐเขาก็มีการหยับได้นะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังสิมาหยับอิฐออกนะครับ จากตัวหนีบนะครับ นี่ครับ เข้าท่าอยู่พี่น้องเฮ็ดดีอยู่นะครับ มักนำเพิ่นอยู่ มันช่วยทุ่นแรงของลูกจ้างเราได้นำนะครับ ทั้ง อ่า ตัวของเพิ่นเองนะครับ ห่าลางเทื่อลูกน้องบ่มาก็ได้ไปลงอิฐเองนะครับ ผัวเมียเพิ่นนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะหนีบตับต่อไปครับบัดนี้ ตัวควบคุมอยู่ทางหลังครับ เป็นเครน อ่า เป็นตัวควบคุมเครนยกขึ้นยกลงนะครับ เพิ่น เพิ่นผู้ ผู้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดอยู่ครับ แต่ผู้อยู่เทิง อยู่นำอิฐเนี่ยเป็นลูกจ้างเพิ่นนะครับ ผู้เพิ่นควบคุมอยู่ทางพู้นนะครับ อยู่ในรถอยู่ทาง อ่า นะครับ เพิ่นเกาะกระบะรถอยู่หั้นนะครับ เพิ่นควบคุมเครนอยู่ครับตรงนั้นนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เป็นตาดีอยู่พี่น้องนะครับ
เอา คือเหยียบไก่เนี่ยเดี๋ยวนี้ คือว่ายืนไปยืนอยู่ทางคุณมัน
นะครับ กำลังเอาใส่อีกรอบ ตับที่สองเนาะครับ
งอกปวดด้วยนะ เห็นเนาะ
ให้มันได้ที่ ให้มันเกิ่งครับ ว่าภาษาอีสานให้มันเกิ่ง ให้มันสมดุลนะครับ ภาษา
รายการแล้วทางให้เพิ่น
กลางนะครับให้มันสมดุลกันนะครับ คันหนีบทางใดบ่ บ่สมดุลเนี่ย ก็อาจจะเฮ็ดให้หลุดได้นะครับ นี่ครับผม ตรงท่อนหนีบเนี่ยเป็นท่อนยาง ยางแข็งครับพี่น้อง เป็น เป็นยางคุณภาพดีนะครับ นี่ครับผมพามาเบิ่งนะครับว่าหั้นที่ผมเว้าสู่ฟังเนาะ เพิ่นก็นี่ครับควบคุมนะเห็นบ่หนีบขึ้นมาแล้วครับ ควบคุมโดยตัว control ครับของเครนคันนี้นะครับ อ่ะไปแล้ว ค่อยๆเฮ็ดครับ ไปแรงบ่ได้ ถ้าไปแรงนี่ก็มีโอกาสพลาดได้นะครับ เพิ่นรู้จักระบบเพิ่นเฮ็ดตามระบบของเครนเพิ่นนั่นล่ะครับ เคลื่อนย้ายหมุนซ้ายหมุนขวาโยกขึ้นโยกลงนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ระบบเครนนี่ก็ ผมก็บ่ได้ไปศึกษานะครับ เห็นแต่เพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่นี่นะครับ บังคับอยู่นี่เนาะ นี่ครับเพิ่นก็แบ่งนะครับ แบ่งรถตามออเดอร์ลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งจักร้อยก้อนจักพันก้อนก็ว่าไปนะครับ ถ้าเกิดสั่งหลายเพิ่นก็สิยกใส่รถเครนเพิ่นนี่แหละครับ ไป รถคัน อ่า ว่างหั้นเนี่ย คันที่ยกมาเนี่ยเป็นรถรับส่งอิฐของเพิ่นครับ ก็ นี่ครับกำลังค่อยค่อยวางลงครับ ผู้ใส่หมวก อั่น อยู่เทิงเทิงผู้หญิงเป็นอาเจ้ครับ อาเจ้ของร้านนะครับ เป็นพี่สาวของแฟนครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดนำลูกน้องครับ ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จอยู่ครับในการเฮ็ดร้านวัสดุก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ เป็น อาชีพหนึ่งนะครับที่ ทำเงินได้นะครับ อันนี้คือชื่นชมเลยทำเงินได้นะครับ เพิ่นบ่กี่ปีเพิ่นก็มีรถบักหลายคันแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็หนัก งานหนักพอสมควรอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ทุนก็ต้องลงทุนหนักคือกันนะครับ ต้องมีทุนพอสมควรนะครับในเรื่องของรถนะครับ รถแก่ รถอิหยังต่างต่าง อย่างเฮ็ด เฮ็ดตัวนี้คือรถดัมนะครับ รถดัมน้อยนะครับ ต้องมีทุกประเภทครับ นี่เพิ่นรถเครน หัวก็ออกมาใหม่นะครับ ก็ ช่วยขนถ่ายขนส่งครับผม ครับ ก็ มื้อนี้ครับพามาชมนะครับ ตัวเครื่องหนีบอิฐนะครับเนาะ ของ อ่า ครอบครัวนะครับผม ก็มักก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์คือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย